เจ้า Ativ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะ การวิ่งมานะคะที่เป็นเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะได้ล้อแม็กมาเลยค่ะ ตัวนี้แม็กอยู่ที่ สิบหก สวยไหมคะ ตัดมาพร้อมกับสีโครเมียมเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะมีกุญแจ smart keyless ให้ด้วยนะคะ แล้วเข้ามาดูกันภายในดีกว่ามีอะไรบ้างไปชมกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเบาะยังคงปรับเป็น manual อยู่นะคะ แต่ลูกค้าสามารถปรับขึ้นลงสูงต่ำได้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยของเราอ่ะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะคะ ถ้าชอบนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ ตัวนี้จะปรับได้สี่ทิศทางนะคะ ก็คือสูงต่ำแล้วก็ขึ้นลง แล้วก็มีหน้าจอนะคะ อยู่ประมาณ เจ็ด นิ้ว เจ็ด นิ้วแถมยังมีคอนโซลนะคะ ที่เป็นตัดลายนะคะ แต่เป็นเบาะเป็นแบบหนัง ให้กับลูกค้าด้วยค่อนข้างตอบโจทย์และสปอร์ตมากๆเลยค่ะ แถมอีก เรายังเป็น เป็นตัวออโต้ด้วยนะคะ ในส่วนเบาะนะคะของตัว Ativ เขาทำมาโดยการทำเป็นเบาะหนังนะคะ พร้อมด้ายสีเทาค่อนข้างสปอร์ตทีเดียวเลย โอเค ด้านหลังนะคะ สามารถใส่ของได้บรรทุกให้กับลูกค้าได้ ในกรณีที่ลูกค้าไปต่างจังหวัดหรือไปไหนก็ตามแต่ ค่อนข้างกว้างนะคะ จริงๆมินเข้าไปอยู่ข้างในได้เลยนะคะ ดูสิมันใหญ่มากเลย เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ ด้านหลังข้อดีของเขาคือตัวนี้แทบไม่ต้องทำอะไรเลย มีกล้องบันทึกหลังให้ด้วยนะคะ เวลาลูกค้าในการถอยจอดอ่ะค่อนข้างดี ปลอดภัย ในการการขับเคลื่อนที่นะคะ ในส่วนด้านหลังนะคะ ตัวนี้สามารถวางแก้วน้ำได้มากถึงสองจุดเลยนะคะ แล้วก็เบาะสามารถนั่งได้ถึงถึงสามคนด้วยกัน แล้วตัวนี้จะมี Type A ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ เสียบได้ทั้งสองที่เลย นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีตัวจับด้วยด้านหลัง ในส่วนด้านหลังนะคะ ตัวนี้สามารถวางแก้วน้ำได้มากถึงสองจุดเลยนะคะ แล้วก็เบาะสามารถนั่งได้ถึงถึงสามคนด้วยกัน แล้วตัวนี้จะมี Type A ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ เสียบได้ทั้งสองที่เลย นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีตัวจับด้วยด้านหลัง ความปลอดภัยนะคะ ก็จะมี safety ด้วย เพื่อนๆสงสัยไหมคะ ว่ารถอะมีอะไรบ้าง เรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้างด้านหน้าไปชมกันเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วนะคะ อัตราการวิ่งนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ จะใช้น้ำมันเครื่องเบนซินค่ะ ดูสิคะห้องเครื่องค่อนข้างใหม่มากเลย มีใครสนใจไหมคะ ถ้าเกิดสมมุติชอบนะคะ ลองดูรายละเอียดของมันค่อนข้างดี การใช้งานหรือแบตเตอรี่ทุกอย่างค่อนข้างครอบคลุมนะคะ ความปลอดภัย แล้วตัวนี้เป็นการปิดห้องเครื่องด้วยนะคะ เผื่อคุณลูกค้าที่สมมุติว่าไม่ต้องการให้เกิดมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามา อันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เพราะเขาปิดเพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ ในส่วนน็อตฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าสังเกตดีๆได้เลยนะคะ ว่าตัวนี้ไม่เคยกัดไม่เคยถอดใช้งาน หรือไม่เคยชนหนักมาเลย ถ้าซื้อรถทั้งทีต้องดูรายละเอียดให้ค่อนข้างเยอะนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะรถตรงนี้ด้านข้างนะคะ จะไม่มีการชนหนักใดๆทั้งสิ้น ตัวนี้ค่อนข้างสวยเลย เป็นรถที่ซื้อมาขายไปขายค่อนข้างดีมากๆ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเจ้า Yaris Ativ นะคะ ตัวนี้นะคะราคาพิเศษอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์น้อยมากอยู่ที่ หกหมื่น กิโลเมตรค่ะ หากใครสนใจนะคะ ช่องทางการติดต่อสามารถโทรหามินได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด หก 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 ศูนย์ สี่ โทรได้เลยนะคะ มีและหากใครนะคะสนใจแล้วอยากแวะเข้ามาชมรถนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ทออโต้สาขามีนบุรีนะคะ แวะเข้ามาเลยค่ะ หรือโทรมาหามินก่อนก็ได้นะคะ วันนี้มินขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย